ก็ให้พากันนึกถึงคุณพ่อคุณแม่ พ่อแม่ให้กำเนิดเกิดเรามาแสนทุกข์แสนยากนะ ไม่ใช่ ได้อัตภาพร่างกายนี่มาอย่างง่ายๆ ไปนอนอยู่ท้องแม่นั่นตั้ง8 เดือน9 เดือน แม่ต้องอุ้มท้อง แสนหนักหน่วง เดินไปเดินมาก็ลำบาก ระมัดระวังมันจะหกล้ม ท้องนี่มันจะไปกระแทกกับของแข็งเข้าลูกจะมีอันตราย นั่นผู้แม่ก็ต้องระมัดระวังอยู่เสมอเสมอ อย่างนี้นะ ให้คิดนะแม่นี่มีคุณต่อเรามากมายเหลือเกิน มารดาบิดา เป็นพรหมของบุตร นะให้รู้ไว้ เป็นพรหมยังไง มารดาบิดามีพรหมวิหารสี่ ต่อบุตร มีเมตตา มีความรักใคร่ ต่อบุตรอยากจะให้บุตร ธิดาเป็นสุข มีกรุณา สงสารบุตรเวลา ลูกได้รับความทุกข์ความเจ็บ ป่วย ลำบากโดยประการต่างๆมารดาบิดาสงสารมากนี่ บัดนี้ เมื่อเวลา ลูกชายลูกหญิง ได้ดิบได้ดี มีลาภมียศ มีเงินมีทองพ่อแม่ก็พลอยยินดีด้วย ไม่อิจฉาตาร้อน ลูกของตัวเอง เมื่อเวลา ลูกนั้น ดื้อด้านซุกซน ทำความเสียหายให้แก่พ่อแม่ พ่อแม่ก็ ไม่โกรธไม่เคืองถ้าโกรธก็โกรธนิดหน่อยแล้วก็หายไป นึกว่าอ้อลูกน้องั้น ก็วางอุเบกขาลง ไม่เอาเรื่องเอาราวกับลูก นั่นแหละ ท่านจึงเรียกว่า มารดาบิดานี่เป็นพรหมของบุตรนะให้พากันเข้าใจ ดังนั้นจึงสามารถเลี้ยงลูกใหญ่ได้ ถ้าหากว่ามารดาบิดาไม่มี พรหมวิหารธรรมสี่ประการนี้อยู่ในใจแล้ว เลี้ยงลูกไม่ใหญ่แน่นอนทีเดียว เพราะมันเลี้ยงยาก เป็นเด็กเป็นเล็ก นั่น ไม่รู้เลี้ยงสาช่วยตัวเองอะไรก็ไม่ได้ ทำอะไรก็ไม่รู้ไม่มีสติสัมปชัญญะ พ่อแม่ต้องเอาใจใส่ต้อง ดูแลอยู่ทุกเวลา ลูกพอค่อมได้คานได้อย่างนี้ กลัวลูกจะไปตกเกลื่อนตกที่สูงลงสู่ที่ต่ำ มีอันตราย อันแม่นั่นต้องดูแลอยู่อย่างนั้น ต้องคิดให้เห็นนะปานนั้นแหละ กลัวเราจะใหญ่มาได้ปานนี้นะ ต้องแม่ต้องอุปการะ อย่างเต็มที่เลย อ้าวบางที เจ็บไข้ไม่สบาย กลางคืนมันก็ร้องไห้ ซ้ำออยออดยังไงก็ไม่หยุด หยุดไปก็หน่อยหนึ่งแล้วก็ ร้องไห้ขึ้นมา พ่อแม่นั้นนอนไม่หลับหมดคืน อ้าวพ่อแม่ก็อดเอาทนเอา ลูกของตนเนาะ อย่างนี้นะ ถ้าหากว่าพ่อแม่นี่ขาดเมตตาแล้ว โอ้ มันร้องไห้ร่ำไร ไม่ได้หลับได้นอนมันโกรธมาเต็มที่แล้วบีบคอให้ตายแล้วก็ เราตายแล้วแต่ยังน้อยนู้นนะ ไม่ได้เกิดเจริญไว้ใหญ่โตมาปานนี้แล้ว นี่นะให้พิจารณาให้